อืม อันนี้ อืม อืมอ่า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุมสุคนพบกันใหม่พาแซ่บพามากิน ตำสายบัวกุ้งสด คือเก่าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องมายด์พาแซ่บนะจ๊ะ สายบัวเหลือแต่มันนั่นแหละ อื้อหือ น้ำนัว น้ำนัวมาก เห็ดหูหนู ครับ หน้านี่มันติดอะไร ลูกสาวเสื่อน ซูชิมาให้กิน ใส่มือนี่แหละ มีปลาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ ไข่ ไข่ปลาบ่ อืม คำใหญ่มาก ปลายังไง อืม ฉันไม่ชอบเลย อืม ใช่อันนี้ อืม อืม ฮ่าฮ่า อยากเศร้าวะ อยากเศร้าอ่ะ ไปแบบว่าไหม เมื่อกี้อันนี้แล้ว กินวาซาบิ บาด ขึ้นเข่าดัง แดนขึ้นสมอง อือหือ นั่งกับปนซอสเขาจ้ะ กินกับซอสแซ่บ อืม จังมา จะมาหน่อย แม่เป็นจมว่า เช้าอาทิตย์ อยากนอนห้อง นอกหนาวเดียว อืม อืม แซ่บ อือหือ มื้อนี้บ่มีเส้นพี่น้อง มีเกาเหลา อืม ชิมไหม หืม แซ่บ อืม น้ำนัว บัดยามเวลาเห็นแม่กินน่ะแม่อยากกินซี่เดียว <coughs> คือร้านส้มตำลุงจุๆนะ หมดปัญหาเรื่องว่า เอาพริกสองเอาพริกสองเม็ดสามเม็ดแล้วตำรสเอาเลยกินได้ก็กิน กินได้ก็มากินกินบ่ได้แล้วก็ ก็บ่ต้องกินของเรา พี่น้อง สอดอืม อืม มันเข้ากันกับเนื้อซอสมาก กูกินสองคำก็อิ่มไป เข่าปัน นี่ใส่ เนี่ย มาจ้ะ อืม ขึ้นสมอง อืม อืม นัวนัว อืม ต้มจะเห็ดหูหนู เข้ากันยังไง น้ำนัว มา จิ้มกับซอส เบาๆ อืม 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 ครับเขา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะพบกันคลิปหน้าลำลำรวยลำลำรวยๆสุขสุขคนรักกันแล้วจ้า